สำหรับการสมัครสมาชิก Canva ให้เรากดขวามือตรงนี้นะคะ ทดลองใช้ Canva ฟรี กดได้เลยค่ะ กด แล้วเราจะเข้าสู่หน้านี้นะคะ บางคนอาจจะอยู่หน้านี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูเจขอกดออกไปก่อนนะคะ บางคนอาจจะกดไปที่ตรงหน้านี้นะคะ แล้วก็ต้องการสมัครสมาชิก เราเห็นว่า Canva ก็จะมีมงกุฎตรงนี้ค่ะ เขียนว่าลอง Canva Pro ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะลองกดเข้าไปดูค่ะ กดเข้าไปได้เลยแบบนี้ เห็นไหมคะ เข้าสู่หน้านี้ได้เหมือนกัน ข้อดีของการสมัคร Canva Pro นะคะ เราสามารถใช้ฟอนต์ได้ถึง 3,000 ฟอนต์ได้เลยค่ะ ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็เราสามารถมีรูปภาพใช้งานที่เป็นแม่แบบถึง 420,000 แบบเลยนะคะ ถูกลิขสิทธิ์ค่ะ อันที่2ที่ดีที่สุดก็คือ การที่เราสามารถลบพื้นหลังได้เลย ง่ายดายมากแค่คลิกเดียวค่ะ แล้วก็การย่อไซส์ค่ะ เราสามารถแก้ไขไซส์ของเราได้ง่ายดายมากเลยสำหรับบัญชีที่เป็น Canva Pro นะคะ จากนั้นเนี่ย Canva ก็จะให้พื้นที่เก็บข้อมูลถึง 100 GB เลยค่ะ นี่คือข้อดีคร่าวๆสำหรับคนที่ใช้ Canva Pro นะคะ ใครสนใจให้กดไปที่ทดลองใช้ฟรีเป็นเวลา 30 วันค่ะ ตรงนี้นะคะ กดได้เลยค่ะ ค่าใช้จ่ายรายปีของ Canva คือ 119.40 เหรียญนะคะ รายเดือนคือ 12.95 เหรียญค่ะ เดี๋ยวครูเจขอดูก่อนว่าตอนนี้ 1 US ดอลลาร์เท่าไหร่ค่ะ เข้า Google พิมพ์ 1 US ดอลลาร์กี่บาท 1 ดอลลาร์วันนี้ก็คือ 30.13 บาทนะคะ 1 ปีก็จะประมาณ 3,597 บาทค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการสมัคร เราสามารถกรอกหมายเลขบัตรของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ หมายเลขบัตรของครูเจนะคะ 4 7 3 2 5 4 3 0 4321 4507 แล้วข้างล่างใส่เป็นวันและเดือนหมดอายุของบัตรค่ะ 0231 ข้างหลังเป็น CVC นะคะ ให้เราพลิกบัตรด้านหลังดู แล้วพิมพ์รหัส 3 ตัวได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ของครูเจเป็นตัวเลขที่ผิดนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ตามนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่ารับสิทธิ์การทดลองใช้ฟรีของคุณค่ะ กดได้เลยค่ะ ครูเจขอทำให้ดูเพียงแค่นี้นะคะ ใครสนใจก็ลองสมัครได้เลยค่ะ
แล้วเจอกันในบทเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเจไอทีแม่บ้านนะคะ ครูเจดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้พัฒนาคอร์สเคล็ดลับแต่งรูปสินค้าให้ขายดีด้วย Canva ทำไมครูเจคิดว่าการแต่งรูปคือหัวใจของคนขายของออนไลน์ หรือคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ เป็นแบบนี้ค่ะ ครูเจขอเปิดตัวอย่างของเจให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ครูเจขอเข้า Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า IT แม่บ้าน IT แม่บ้านแบบนี้นะคะ และ Enter ค่ะพอ Enter ปุ๊บ เราจะเห็นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมดที่เกี่ยวกับ IT แม่บ้าน ต่อไปแผนที่ก็จะเป็นแผนที่ของ IT แม่บ้าน เดี๋ยวกดย้อนกลับไปนะคะ วิดีโอก็จะเป็นวิดีโอของ IT แม่บ้าน ต่อไปสำคัญคือค้นรูปค่ะ เห็นไหม ค้นรูป กดค้นรูปเลยค่ะ เราจะเห็นรูปภาพที่ครูเจได้ทำขึ้นมานะคะ ซึ่งรูปภาพข้างบนจะเป็นรูปภาพของ IT แม่บ้านนะคะ แต่ข้างล่างจะเห็นว่ามีรูปภาพบางรูปภาพที่ไม่สวยเลยค่ะ รูปภาพนี้ครูเจจำได้ว่าทำจาก PowerPoint ครูเจเป็นคนออกแบบรูปภาพไม่เป็นนะคะ แล้วก็ไม่มีหัวศิลป์ด้วย รูปภาพของ IT บ้านที่ออกมาเมื่อ 4-5 ปีก่อน จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ นี่ PowerPoint เลยค่ะ ส่วนมากก็จะแคปหน้าจอนะคะ เพราะว่าแต่งรูปภาพไม่เป็น สิ่งที่เห็นก็คือรูปภาพใหม่ๆที่ครูเจทำก็จะสวยขึ้นนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ คือแบบว่าให้อภัยไม่ได้เลยนะคะ อายมาก แต่ครูเจก็ยังเก็บไว้นะคะ เอาไว้ให้เป็นตราบาปติดตัวไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ พูดตรงๆว่าทำแบบไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็ออกแบบมาได้แบบนี้ ส่วนนี้ก็ PowerPoint นะคะ ก็จะมีรูปภาพที่ครูเจพยายามออกแบบ ซึ่งบางรูปภาพก็สวยขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลาสนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราจะออกแบบรูปภาพแบบนี้เลย สวยใส หรูหราหมาเห่า สไตล์พิมพ์นิยมด้วย ซึ่งเป็นรูปภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ส่วนมากเอเจนซี่ก็จะรับจ้างทำรูปภาพประมาณนี้ สไตล์นี้ ถ้าเราต้องเสียเงินจ้างบริษัททำ เราก็จะเสียเงินตลอดเวลา แล้วก็ราคาก็แพงมากด้วยนะคะ คอร์สนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่ อาจจะเป็นกลุ่มของเจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้า หรือเจ้าของเครื่องสำอาง หรือเจ้าของเพจที่ต้องการดูแลตกแต่งออกแบบรูปภาพด้วยตัวเองค่ะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องการสร้างรายได้จากการแต่งรูปภาพขาย จากการรับจ้างแต่งรูปภาพขายให้กับคนที่เขาแต่งรูปไม่เป็นหรือไม่มีเวลาตกแต่งรูปค่ะ หรือถ้าใครเป็นแอดมินอยู่แล้ว ต้องการอยากเป็นแอดมินมืออาชีพที่ได้เงินเดือนสูงขึ้น หรือค่าตัวสูงขึ้น ครูเจแนะนำเลยนะคะ ให้เรียนคอร์สนี้ คอร์สนี้ครูเจตั้งใจแบบมากๆเลยค่ะ ที่จะออกแบบคอร์สให้ 1. ง่าย 2. เรียนแล้วสามารถทำตามได้ 3. เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือเอาไปต่อยอดได้แน่นอน สามารถไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจของเราได้ หรือสามารถเรียนไปแล้ว สามารถทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้เลยนะคะ ใครที่มีอดีตเหมือนครูเจ หรือมีปมด้อยเหมือนครูเจ ห้ามพลาดที่จะลงเรียนคอร์สนี้กับครูเจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย